สเกลมาแล้ว เดี๋ยวสเกลมาแล้วพี่แอคมาพี่แอคมาใจเย็นก็ได้ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย ปล่อยเลยพี่มี ulti ไหมมึงไม่มี ulti มึงก็ถอยครับพี่ warp ครับพี่ warp ครับพี่ warp ไป
warp
warp ครับพี่
แหลมไม่แตก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่ณเดชน์ก็จะพูดว่าไอ้เหี้ยตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค้ชเลยไอ้สัตว์ยัดแม่สั่งกูจังไอ้เหี้ยกูจัง
Let's get it on.
มากลางให้
จะกลางเหรอ
มึงกลางก็ได้กู
ผมยังไงก็ได้อะ ผมอยู่เลนไหนผมก็กลางนะผม
ใจเย็นใจเย็นหนุ่มใจเย็น กูรัดคลิปไง รัดไม่แม่นเลย
ที่ตันปิดทางกู
เอาเหรอโทษว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูจะวิ่งออกอยู่แล้ว ตันแล้วก็ไม่กดออกด้วยนะ
เออเฮียยิงกูเนี่ย
กูจะหลุดอยู่แล้วเมื่อกี้
โทษโทษโทษ โอ้ไม่น่าบ้าเลยเพื่อนโอ้โหดีเลย
ไม่รู้ว่ะ
ขอบคุณมากของใครวะเนี่ย
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ไม่โดนเฉยทั้งวัน ได้อยู่อะ
ไม่ได้ได้
คลิปหมดก็สั้นเล่นอ่ะ คลิปหมดแล้ว
มาไอ้คนนอนมา
บอกได้บอกได้
One of your structures is under attack.
แอคเนี่ย
อย่าไปชิดดิคนนอตออกไป
ไอ้เหี้ยมังกี้ได้
เฮดนะ
มังกี้ได้เฮดขึ้นไปนะ
เฮดนะ น่ากด power ทันกดไม่ทัน
มันอยู่
โอ้โหเหี้ยไล่ยันป้อมสองเลย
ดึงมาเดินมาหาผมสิเฮ้ย อ๋อได้อยู่นี่หว่าโอเคโอเค
ไล่กูยันป้อมสอง
โอเคโอเคโอเค
กูตันอะไรของกูเดี๋ยวมึงดูไอ้เหี้ย เหมือนกูเหวออ่ะไอ้สัตว์
ไม่โดนไม่เป็นไรมึงตันไม่โดน
ปลาไม่โดนไม่เป็นไรไอ้เหี้ยกูตันไม่โดนเดี๋ยวปวดหัวเลยไอ้สัตว์กำหมัดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ฟินลากคีบเพื่อน ไอตัวเฮีย อ้าวไม่ลากเว้ย ตายดิ เฮ็ดแม่แม่งตีมัน โอ้โห ไม่น่าโผล่เลยสัตว์อยู่ดีๆก็รอดแล้วไอ้
จริงๆไม่น่าโผล่
เหี้ยวนะ มาดิไอ้สัตว์
มา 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 เดี๋ยวคีมันหมดแล้ว มันมีสับนะรอบเนี้ย โอ้ชิป เฮ้ยเอาแอคสิ
บวกเลย
Structures is under attack.
ถ้าไม่ไหวค่อยวิ่งออกก็ได้โคนอน
โซโล่ไปทีหนึ่งมังกี้บอกงงดิไอสัตว์
เหี้ยแม่ง
เนี่ยโดยกรวกนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เดินแต่ในป้อมเลย
มาดิเพื่อนมาดิมาดิ นี่ไงหน้ามึงก่อนหน้ามึงก่อนไอสัตว์
ไอ้ยา
หน้ามึงก่อนไอเด็กขี้อ่ะทำซ่าทำเซียน
แตกไหม
มาอยู่เนี่ยมาอยู่
เหี้ย
ดูดิ
เองไม่บาด
ไอ้เหี้ยปิ้นตายแทน มองไม่เห็นว่ะฮะ
โอ้โหตัน
ไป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 กูเลย นี่ละ
เออ
มึงใจเย็นดิกูเอาออกให้ได้มึงมาโมโหตกใจหมด
ไม่ใช่โอ้หรอกไอ้เหี้ยมึงสตันว่าจะปิดกูแล้วไง
ไม่กูเปิดให้แล้วไงมึงเห็นไหมเนี่ยให้แล้วไง
โอเคโอเคโอเคไม่โกรธนะไม่โกรธกัน
ฟาร์มบ้านเราเห็นปะ เห็นไหม ฮัลโหล
Piece of cake.
รู้จักป่ะไอ้เหี้ยเบเฮอะบีเฮมึงจักบีฮีป่ะมึงจักบีฮีป่ะ
เก่งจังวะ
มาถอยดิถอยดิเก่งเหี้ยอะไรล่ะตายห่าแล้วเนี่ย
เก่งจัง
โอ้โหไอ้เหี้ยไปเกิดสองตัวเลยไอ้สัตว์ โอ้ดูแม่งซูมเลย มึงอย่าชมดิไอ้เหี้ยไม่พ้นคำเลยไอ้
เก่งจัง
Your structures is under attack.
เหี้ย
ดีนายทิ้งนะป้อม
ดีไปเลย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  มึงอย่ากดไมค์ค้างดิมึงอย่ากดไมค์ค้าง
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
แล้วนะไอ้เหี้ยนะ สวย
แย่เลย
สวยไอ้เหี้ยเททุก skill ไอ้สัตว์เพื่อเธอคนเดียว
Slap the troll.
ท่านนี้อย่างนะ ใจเย็น
มีครอบเลย
ครอบไหม
One of your structures is under attack.
น้ำก่อนวัด
ตามทันได้ว่า
สักที
ระวัง
เดี๋ยวแบบ
มันโหดจังวะ
ประสบการณ์โชคโชนอ่ะมึงรู้จักป่ะ
ในคุกนะ
ใช่ ใช่
Piece of cake.
skill ได้ป่ะ โอ้โหไม่ทันละ ดันละ มีวอร์ดอะ
เห็นแต่มันวิ่งจะเข้าเลย
ปักเท่านั้นแหละรู้เรื่อง เฮ้ยไม่มาวะ เออครอบเลย สวย
Too easy.
เออขอนอตของเยอะไว้เฮียเยอะดีวะ นี่ข้างบนควายเจอควายสัตว์ตัวเท่าควายเท่ากันเลย
เฮ้ยพูดดีๆพูดดี
<laughs> พอกันกับเพื่อนเดี๋ยวโห พูดดีๆอะไรล่ะ ลิงอยู่นะ
เอาดิเมียนตีเปล่าบึ้มแม่งไปเลย
โอ้บึ้มแบบนี้ ไม่ทันแล้ว
Ultimate Warrior.
บึ้มแบบนี้กู โอ้นอนกู
จะเกาจับกู เฮีย
สักแล้วกันนะ ดัดกินมาเพื่อน
One of your structures is under attack.
ถอยก่อนได้ไหม
ตาย
โอ้โหโดนดิสอาร์ม
ไอ้
Onslaught.
ๆเอาตามดิพ่อ
เปิดบี้พ่อ
โอ้ยลิงมา
บนตันแล้ว
โอ้ย
จังหวะเราเป็นขาด
เฮีย
อาการเป็นไงอาการมันเป็นยัง
การนี้มันหิวมันหิว มันหิว มันหิวโดนดิดอาร์มมันหิว เบ็ดแมววะ
ต้องเอาให้ได้อะ
จังหวะเราขาดเดี๋ยวต้องรออดีๆอ่ะสู้ได้ โคนอสเป็นไงบ้างวะ เฮ้ยของเยอะอยู่
วัดบอกหวยทำเหี้ยพวกมึงอ่ะ กูน่าเล่นทาฟ้าเนาะน่าจะโหดดีอ่ะ
ขอหัวมัน
Kiss my ass.
Honey Badger don't care.
จริงมันก็พอแล้วกันเนี่ย น่าเล่นทาฟ้าอยากเล่นทาฟ้าไง จะออกมาแล้วเอาของแบบนี้มาแล้ว มีทั้งใบทั้งเหี้ยเต็มไปหมดเลย ไม่อยากเล่นละ มี skill ดีกว่า
ชิบหาย
ไม่ไหวหรอกมันเอามึงไม่ลงหรอก ถ้ามันเอามึงลงเดี๋ยวกูไปช่วย
วิ่งมาวิ่งมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเดี๋ยววะ
เลยเลย
โอ้โหมันแรงจังวะ มันซูมอ่ะเฮียกูตายฟรีอีกแล้วไอ้เฮียเอ้ยแม่ไม่เคยอยู่รวมกันเลยไอ้หนังหมา เบ็ดเมลอะเบ็ดเมลอะเบ็ดเมลอะ เบ็ดเมลช่วยท่านได้เบ็ดเมลช่วยท่านได้ เออ ถอยก่อนมันมี spell อะ มามีข้อไหมเนี่ย เออเดี๋ยวสเกลมานะสเกลมานะ ไปเกิด เหี้ย เสมอเฉยเฮีย
วิ่ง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 
คนตายคือกูไอ้เหี้ยหนังหมา นี่
เดฟดีกว่าเรา
นี่ปั้นฮีโร่หรือปั้นดาราเนี่ยเฮียณเดชน์เนี่ยนานแล้วกัน ยังไม่มาเลย
ณเดชน์ณเดชน์มาหน่อยณเดชน์
ณเดชน์ณเดชน์โดน
ณเดชน์กูไหวไหมเนี่ยณเดชน์ณเดชน์เออไหวอยู่อ่ะณเดชน์กูไหวอยู่ณเดชน์เฮียอะไรสัตว์ พี่แจ๊ดกูแตกไปแล้วไอ้เฮีย
เวสุดโหดกูล้มอีก
ไอ้เฮียล้มรัวๆเลยสัตว์ มัวแต่ดูณเดชน์ไงณเดชน์หลอกเกินไอ้เฮียณเดชน์ขอเสียงณเดชน์นะครับฮัลโหลณเดชน์ครับ ฮัลโหลพี่ณเดชน์ครับ ฮัลโหลครับพี่ อยู่ไหมครับ
ตั้งใจเล่น
พี่ครับอยู่ไหมครับ
หมวยไป
สวยสวยสวย
โอ้โห หล่อกว่าพี่ณเดชน์อีกอะ ก็หล่อกว่าพี่ณเดชน์อะครับ พี่ณเดชน์ครับอยู่ไหมครับ
กูเหงาอีกแล้ว
ไม่ลืม หายเหี้ย พี่ณเดชน์พี่ณเดชน์กูโอ้ใครทำพี่ณเดชน์กู มึงถอยดิเพื่อนโอ้โห
แล้วทำไมเบเฮไม่ cancel ในเส้นไอ้นั่นน่ะเส้น skill หนึ่งมึงออกวะเหี้ยขวางอยู่นั่นน่ะ
ขวางแม่งไอ้เหี้ยเส้นยังไงกูตายอยู่กู cancel กดไงอะ
อ๋อเหรอ
ไม่เห็นกูตายเลย
ไม่เก่งเหมือนต้นเกมเลยวะ
มันเกมมาหาอะไรกู ดูแม่งเล่นดีกันชิบหายแบบตั้งใจเล่นมากไอ้ฝั่งนู้นอ่ะ ดูแม่งดิโอ้โหดูซูมทีครึ่งหลอดโอ้โหสนุกสนาน
A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
โดนแล้วโดนแล้วโอ้ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครับนาย
มันจบแล้วครับนาย
โอ้ยสองซูม
มันจบแล้วครับนาย
เฮ้ยรอเดฟได้
นี่กูยังไม่เห็นป้อมฝั่งนู้นเลยป้อมฝั่งนู้นเป็นยังไงวะ
ไม่รู้นะไม่รู้ มึงเห็นไหมล่ะ กูยังไม่เห็นเลยอ่ะ พี่ณเดชน์กูยังไม่นี่เลยแป๊บนึงดิพี่ณเดชน์ครอบสวยๆนะครับ ไม่ใช่ออกกระทาฟ้ามันยังเนี่ยโอ้ ไม่ได้นะ
ถูกออกแล้ว
ออกให้มันยังไงออกให้แล้วใช่ไหมพี่ณเดชน์
ออกไปใช้เองอะดิสัตว์
ไม่ออก มันมาใส่แล้วมาใส่แล้ว พี่ณเดชน์กูอ่ะเราพี่ณเดชน์กูใครโดนบ้างนะ
เฮ้ยกูโดนละกูขอโทษ
มึงไปทำเหี้ยมันนะ
กูขอโทษ
โอ้โหเพื่อน ตายเห
ถอยเลยครับ
เฮ้ยเหี้ย มีรัดปะ
อันตีเลยอ่ะ
อย่าได้สนจะได้สน โนสนโนแคร์กูไปแล้ว
ไม่โคนอตเอ้ยโจโคนอตโดดวืดไปวืดมา อูตีตัวแทงคุณพระ
คุณพระ
โดนสูบ
พระ
ต้องเข้า
ดักมาดักมาดักมาถอยได้ไหมน็อต
ยัง เอ้ยเยนโดสองวง
สวยวาร์ปเลย วาร์ปเลย พ่อมาไอสัตว์พ่อมากูไปแล้วกูไปแล้ว พ่อกูก็มีคอมกูอย่างเงี้ยเลย ว่ากูจะตายปะกูยืนฟาร์มเนี่ย เอาแล้วญาติกูมาน็อตช่วยกูด้วยณเดชน์ โอ้ไม่พุ่งเลย <laughs> เดชสู้เขาณเดชน์ณเดชน์มี skill 3อยู่สู้ไหมสู้ดิสู้ดิ โอ้โหเฮียหาคอนมาแบบ
Dead people.
มันจบแล้วครับนาย
มันจบแล้วครับนาย เฮ้ยมันคลองหมดแล้วครับนาย
Been destroyed.
แปะแปะโอ้ย แม่ง
โอ้โหตีอย่างกับเกาหลังให้มัน
เหมือนเกาหลังอะ
One of your
ไม่ยืนให้กูตู้มรอบเดียวแล้วมันแบบ คือแม่งตุ๋ยตุ๋ยไปตุ๋ยมาแล้วแหละกูไม่ได้ตู้มสวยๆเลยสัตว์ เดี๋ยวแม่งรอดไงลิงตรงกลางอะไรเงี้ย
มาเต็มเลยครับนายป่าเราเนี่ยป่าบนเนี่ย
ปากหวานนี่โลก
ผมจะโดนแล้วครับนาย
ปากหวานนี่มึงจะออกไปดิครับไอ้สัตว์ มึงออกไปตายหลายทีแล้วไอ้ควย ไม่ไหวแล้วนะ
กูบางอาจารย์เนี่ยต้องตายก่อน7 ครั้งครั้งที่8ตายจริงไอ้สัตว์
พ่อกู
นายไงบางอาจารย์
บางละจันโอ้ยบางละจันโอ้โหเฮียเอ้ยเฮียแล้วไง
มันก็เป็นอย่างสั้นนะ
มีซื้อด้วย นับเวลาแล้วมั้งเนี่ยถ้าชนะก็ต้องบาคารี่ออกดูมอ่ะแล้วเหรอเพื่อน
ออกเกมง่ายกว่ากูว่า
เออง่ายกว่าป้าออกเกมเหรอ
ป้าออกเล่นตาใหม่ จบ
ตาไปเฮียไม่ปวดหัว ดูแม่งคอ แตกดิเฮียมาคนเดียวงี้เฮียควายเหมือนเบเฮเลยสัตว์วิ่งไปตายก็โง่ ไอ้ห่า
กระดอกกระเดียแต่อ๋อ
เออณเดชน์มาเล่นสัตว์กูเชียร์ขึ้นเลยเฮียณเดชน์เอาพี่ณเดชน์ก่อนพี่ณเดชน์ สุดยอด แม่พี่ณเดชน์กูโคตรสวยเฮียเอ้ย แล้วอะไรกับพี่กันณเดชน์อยากได้ยินเสียงพี่ณเดชน์จังเลยครับ พี่ณเดชน์กูพี่ณเดชน์ครอบพี่ณเดชน์ มีไว้ปะสี่วิวะสี่วิเรียนติสี่วิเรียนติไม่ต้องตีละ พี่ณเดชน์กูมาโอ้ยไอ้เหี้ยฟิน เรียกใครมันใบ้รัวๆเลยวะเนี่ย พี่ลิง
เย้
เอามันเอามันเอามัน เอามันเอามันเอามันเฮ้ยณเดชน์ตัวปลอมบัง <laughs> ตัวปลอมบังไงพี่ณเดชน์กูไอ้สัตว์ ไปไหนแล้วทีนี้เอ้ยเอาว่ะเฮ้ยไปบนดิดันบนดิเฮ้ยดันบนดิ เดชกูมาแล้วไอ้สัตว์เนี่ยกูตีบ้านได้กูตีแรงกูตีแรงเพื่อน เด็ดหลัง
ไปซื้อลูกโป่งดูดกัน
ไปซื้อลูกโป่งก่อนไปซื้อลูกโป่งก่อน
ลูกโป่งดูด มึงไม่ต้องแทง แทงทำไม มึงวิ่งมาตู้มดิ
มันเกิดแล้วว่าตะเกียบลูกพี่ดาร์กว่ะพี่ณเดชน์มีดีสกิลป่ะเออมีอยู่รอบหนึ่งเว้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวนะ
กูโดนแล้ว
เฮ้ยณเดชน์ว่ะณเดชน์ว่ะณเดชน์ว่ะณเดชน์ตีไปเพื่อนณเดชน์สู้เขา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 เย็ดแม่เจอณเดชน์กูเนี่ยไอสัตว์เอ้ยมาเลยเฮียณเดชน์กูมาแล้ว
สวยสวยสวย
แม่ณเดชน์กูมาแล้ว
เหลือสเกลกับลิงอ่ะเหลือสเกลกับลิง
โอ้ยโอ้โหเหี้ยโอ้โหไม่ต้องเล่น แม่ถอยก่อนได้นะ เฮ้ยมันตายสองเหมือนกันนะ
เหงาเลยกู
กูก็ตายวะถอยก่อนได้ถอยก่อนได้รอณเดชน์เมียเรียนตีอีกรอบหนึ่งรอ เจอแน่ไอ้เหี้ยพี่ณเดชน์กูมาแน่ไอ้สัตว์
ไอ้ตัวอะไรอ่ะ
ว้า ว
อีกทีนึง
เหี้ย พี่กูมาทำเหี้ยกันตรงนี้เนี่ยโอ้โหจิ๊บหาย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
มึงเล่นไม่สงสารณเดชน์เขาเลย
เออแล้วเดชอุตส่าห์แบกไอ้สัตว์เอ้ยมึงไม่ดูเหี้ยเลยพวกมึงเนี่ย
มันเห็นโคนอนได้ไงวะเนี่ย
หวานฟ้าปากให้หน่อยดิ ปากหวานฟ้าเออนี่
เจ็บแม่ เจอกูแน่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น
มึงยิงให้หมดดิมึงยิง
ไอ้มันจ้องยาว
ตีบ้านดิเพื่อนตีบ้านดิเพื่อนกันบ้านกันบ้านกันบ้าน
ให้หมด
เฮ้ยณเดชน์ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้เอากูอีกแล้วเอากูอีกแล้ว เฮ้ยเฮียเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเฮียเป็นเฮียอะไร
Easy.
เฮียแม่งไม่ตายวะเฮียกูไปหน้ากักเลย
กันสิอ้อนปานนี่ไปขี้ข้อกันมาโลด
เฮ้ยโอ้โหณเดชน์ณเดชน์โอ้
มัน BKB
ณเดชน์กูก็ตีตันเลยไอ้สัตว์ มึงณเดชน์สวนพี่
ดันบนสายนึงดันบนสายนึง
พี่ณเดชน์สวนพี่พี่ณเดชน์สวนพี่สวนเลยครับพี่ พี่ณเดชน์กูไม่สนใจกูเลยอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหแบบตั้งใจแสดงมากเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคิวเขาเยอะคิวเขาเยอะปล่อยเขาไว้ก่อนคิวเขาเยอะ
เหมือนพี่เขากำลังดึงหน้าอยู่ไอ้สัตว์กูแบกมึงนะไอ้เหี้ย ดึงหน้าอยู่ยัดแม่
เอาเบมึงหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยลิงไม่เอากลัวเลย คิดเป็นโลกเหี้ยอะไร เฮ้ยพี่ณเดชน์กูโดนช่วยพี่ณเดชน์กูด้วยณเดชน์แอบณเดชน์แอบไปพี่ เอ้ยณเดชน์จักกู เดชน์มีอันตีนะพี่ใจเย็นนะพี่ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนล่อเอ้ยนี่
โอ้
พี่ณเดชน์กูมาแล้วไอสัตว์มึงเจอแน่
ย
Already.
เจอแน่นอนณเดชน์กูตีบ้านอยู่ณเดชน์สเกลมานะพี่พี่ณเดชน์สเกลมานะพี่
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ตะวันแล้ว
เป็ดตีบ้านหน่อยช่วยกันตีบ้านหน่อย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
สเกลมาแล้ว เดี๋ยวสเกลมาแล้วพี่แอคมาพี่แอคมาใจเย็นก็ได้
ชิบหายแล้ว
ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
ชีพหาย
ปล่อยเลยพี่มีอันติไหมมึงไม่มีอันติมึงก็ถอยครับพี่
ชิบหายแล้วไปเลยไปเลย
วาร์ปครับพี่วาร์ปครับพี่วาร์ปไป
ดึงยาวๆกัน
วับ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 
วาร์ปครับพี่
แหลกไม่แตกเลยเสย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่ณเดชน์ก็จะพูดว่าไอ้เหี้ยตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค้ชเลยไอ้สัตว์ยัดแม่สั่งกูจังไอ้เหี้ยกูจัง
<laughs> สามคนไหวปะวะต้องมีอามาดอนไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้เฮียอะไร <laughs> ได้ยืนมองอ่ะ
ได้แค่ยืนมอง
มาแล้ว
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
ไม่ต้องไปอุ้ยพี่ณเดชน์กูโดน
โอ้ยณเดชน์โดนหนักนะณเดชน์
กูกาดเป็นกาดให้ณเดชน์ก่อนแป๊บนึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเหี้ยลิงมันล้วงไอ้สัตว์
โอ้โหบอดอยู่บนนั้นพอดีเลยเฮีย
ห้ามห้ามห้าม ห้ามห้าม เตรียมป้องกันเลยก็ได้นะ
เอาไม่กันเอาไม่กัน
เจอคีแตกแล้วเคลียร์คีก่อน
กันไปเลยเป็นแท้งก็ต้องยืนไปเลย
ยืนตีไปแล้วแบบตีไปเลยเป็นแทง
จะตายแล้วเนี่ย
ณเดชน์
เบเฮกูเอาอีกแล้วเบเฮกูแบกอายมาอีกแล้ว
ณเดชน์ใจเย็น นี่ไงณเดชน์กูณเดชน์
เอาอีกแล้
ณเดชน์ใจเย็นนะณเดชน์ใจเย็นนะณเดชน์ใจเย็นนะ
ว
Ball.
ใจเย็นนะใจเย็นนะ กาดมึงไม่อยู่นะรออยู่รออยู่รออยู่รอช่วยอยู่ สักพักเอี้ยบ้านโดนตุ๋ยเอี้ยรู้เรื่องอะไรแบบ
มันตุ๋ยแน่สเกลมาตุ๋ยแล้ว
คนนอนรอซ้อนเลย
ตัวดักตุ๋ยวะ
เรียกเขาว่าณเดชน์เรียกเขาณเดชน์
Structures destroyed a Hellborn tower.
ไม่มีใครวาร์ปได้ปะกูตายแน่กูไปอ่ะ ไม่ทันอ่ะมีใครวาร์ปมาช่วยได้ไหมนะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
บีไปแล้ว โอ้กว่าจะกระทืบเท้าพี่เบ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยวันหนึ่ง ไปดิไปดิ
ฟินแม่งซูมไอ้เหี้ยซูมแหลกเลย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แม่งตุ๋ยไม่หยุดแน่พี่ณเดชน์มาหน่อยพี่ มาพี่มาพี่ มาแล้วพี่20 วิไม่มีอันติวะ ไม่ได้บแลกเลยวะ ลิงวะเอาลิงดิ ดอนแทงอยู่นะ โอ้ย อันนี้แรงจังวะครอบ พี่ณเดชน์ไม่ได้ครอบ
ทำไมณเดชน์ตีสดอ่ะ
ครอบเลยมันโดนคอโดนคอ
โอ้ ยไม่มีครอบเหรอ
โดนคอเมื่อกี้โดนคอ ทำเหี้ยเลย
โดนคอหรือโดนแขน โดนส่วนไหนโดนหัวไหล่ไหม
โดนคอไอ้เหี้ย
ไม่ได้โดนแขนนะโดนคอ
ไม่ใช่โดนคอโดนคอ เดี๋ยวก็โดนหน้ามึงไงไอ้สัตว์ยัดเป็ดมึงพูดแบบนี้ ไงล่ะ
เออจังแมงเล่นตามใหม่ไม่ซีเรียสช่างมัน
เนี่ย พี่ณเดชน์กูอยู่ไหนวะเนี่ยพี่ณเดชน์ช่วยพี่ณเดชน์กูหน่อยเลย
มาแล้ว
เด็ดแม่เฮ้ยอย่าให้ทับให้มันสับกูนะ เด็ดแม่ เฮ้ยเราสวนได้เราสวนได้เฮ้ยเอาดิดิ
Too easy.
มาโยนแล้วเนี่ยมาโยนแล้วมาโยนแล้ว เฮ้ย
ส่วนกลางจบทีเดียวเลยไหมไปไป
ไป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 ดิ คีบอยู่ล่างวะ กูตีบ้านได้อยู่นะ ไปดิ ดาร์กมันดันบนนะ
เฝ้าบ้านคนหนึ่งไอเนี่ยไอเมอร์บิดอนมึงเฝ้าบ้านมาเลย
มันดันบน
จัดไป
ไป มันมีเสียเกิดอันหนึ่งเขียวนี่ณเดชน์กูณเดชน์กูมีหัวใจด้วยสัตว์ ไม่มีเสกวะเพื่อน พี่ก็ออกเสกนะตอนนี้ บาหลีไม่อยู่ ขึ้นไปตีป้อมใหญ่เลยได้ไหม พอละเฮียป้อมลงป้อมเล็กไม่เอาเฮียแล้ว ป้อมใหญ่เลยป้อมใหญ่เลย
One of your structures is under attack.
ไอ้เหี้ย
A Legion
ตีบ้านเลยตีบ้านเลยตีบ้านเลยไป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 ตีบ้าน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 
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
รักมาจากไหนวะเฮีย
ลิงตุยบ้าน
Too easy.
เอาเลยนะไม่ต้องกลับนะ
แล้วตุยอยู่ตุยอยู่นะตุยอยู่ตุยอยู่
Destroyed a Legion tower. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้ทันไหมเนี่ย
ตีบ้านมัน
ซ้ำมันแมันบ่
ตีบ้านนะ
The Hellborn have destroyed a Legion
ขี้ดัง บักคุกกี้
ตีบ้านโอ้โหเฮ้ยเอ้ยลิงวะ
tower.
ลิงตีบ้านแล้วเหรอ
ลิงแม่งตีบ้าน
สวยสวยเข้ารถ
แอดแลดสองเลย
เออน็อตวะ มันมาแล้วตีคลิปก่อนเพื่อนน็อตน็อต
Already.
น็อต <laughs> ข่ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหให้เลยณเดชน์เล่นดีมากณเดชน์ยอดเพื่อนณเดชน์กูไอ้เหี้ยเอ้ยกูแม่งเล่นไม่ดีว่ะโทษตัวเองเนาะ
กูสิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
นี่เอ้ย เย็ดเป็ด ไปแล้วไอ้เหี้ย